มีแต่ไข่
โอ้ยละโงกขาวพี่น้อง
ว้าย
ไอ้ โอ้ดีใจหลายกำลังได้เก็บปีนี้พี่น้องเอ้ย
ว้ายพี่น้องอยากพอมาโดนแล้ว
เปิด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 
นี่สิ่งที่ตามหาจ้า โอ้
ไอ้หลายครับ
ยพี่น้องงามแฮง
เปิดเปิดเปิดเด้อ มาแล้วเด้อพี่น้องบางเดียวนี่เป็น10เด้อครับ
มา พี่น้องไข่กัน
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันอีกมือเด้อครับผมเจอกันในป่าเลยครับมื้อนี้ป่าที่มาเมื่อวานนี่ครับ มาช่วงบ่ายๆ เมื่อวานนี่เฮ็ดก็อยากหา ป่าก็ย่านลงเด้อครับเมื่อวานนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็เลยลองมาใหม่ครับ มาตอนเช้านี่แหละตอนนี้แดดก็เปรี้ยงๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง ป่าค่อนข้างรก เจ้ากิม
สวัสดีค่ะ
กำลังเข้าป่ามาเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิ
มาลุ้นนำกันอีกค่ะพี่น้อง
หมานปานใดมื้อนี้สิได้บ่ วันนี้นี่เดี๋ยวเก็บเห็ดกับแป้ง
<laughs> ค่ะโอ้งาม เท่ มันคือออกคือสิ
เห็ดสวนกัน
เฮ็ดสวน <laughs> มึงว่าพี่น้องมึง
ไอ้ถุงอิหยังมา
ถุงขนม ได้หาใบตองมาห่อ
ลุ้นนำกันยาวๆเบิ่งเด้อพี่น้องเมื่อวานเขามานี่ส่ง พ้อเห็ดไข่เห็ดหยังอยู่เด้ แต่ป่านี่มัน
มาลุ้นนำกันค่ะ
ป่าบ่เคยมานำแหละพี่น้อง
ลุ้นนำกันเลย
ไปพี่น้อง ลุยป่านำกันครับ
เฮ็ดนั่นแหละ
ป่านี่ค่อนข้างรกจักหน่อยเด้อพี่น้อง มื้อนี้คนหลายเนาะ เพิ่นเจอเห็ดยี่ห้อยี่ห้อเด้อพี่น้อง หยัง รุ่นละโงกขาว
พี่น้องมัน
นี่ไข่หนึ่งพี่
นี่แจ็คพอตแจ็คพอต
นี่ไข่
พอแล้ว สิ่งที่ตามหาค่ะ แต่ไข่
โอ้ยละโงกขาวพี่น้อง
ว้า
ไอ้
ย
โอ้ดีใจหลายกำลังได้เก็บปีนี้พี่น้องเอ้ย
ว้ายพี่น้องอยากพอมาโดนแล้ว
เปิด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 
นี่สิ่งที่ตามหาจ้า โอ้
ไอ้หลายครับ
ยพี่น้องงามแฮง
เปิดเปิดเปิดเด้อ ถ่ายภาพไปเป็นที่ระทึกไง งาม
โอ้ไข่ตัวนี้
1 2 3 4 5 6
ซ้ำไข่เป็ด
หกไข่หกไข่ ถ้าพูดก็มี
มาเดี๋ยวพี่น้อง นี่แหละอยากพ้อตัวนี้แหละพี่น้อง มาเลาะ
เปิดออก
ในที่สุดก็พ้อ
ถ่ายรูปให้เป็นที่ระลึก มาแล้วเด้อพี่น้อง หม่องเดียวนี่เป็น 10 เด้อครับ
ไข่
เดียวนี่เป็น 10 เลยพี่น้อง
บ่ได้ไลฟ์สด
สิ่งที่ตามหา เออ คือบ่ไลฟ์สด
ไลฟ์สดแวบๆ นะ
เอ้ย กำลังงามๆ เลย นี่เป็นเขตของจังหวัดบุรีรัมย์ แต่เป็นเขตอำเภอกระสังเด้อครับตัวนี้ มันเขตอำเภอสตึกเด้อครับ
จากบ้านมาประมาณ 5 โล
5 โล พี่น้อง มาแล้ว
ย่างมาเขาเห็นแต่หัวขาวขาวๆ ดันขึ้นไปต้องขึ้นมาว่า อุ้ย ตอนแรกเห็ดอีหยังน้อ ย่างมาไกลๆ อ้าย เห็ดระโงกขาวเพิ่นว่า
ตัวนี้ถือว่าเป็นชุดแรกของปีเด้อครับ
ชุดแรกค่ะพี่น้อง
เขาเดินเขาเก็บจนลาแล้ว <laughs> ของกำลัง
ทางอื่น ทางอื่นเนาะ
ทางอื่น ทางที่ ทางที่
คนกำลังเข้าป่า แตกสวดๆ เลยบาดพี่น้อง กำลังดัน
อันนี้เนี่ยมันลงมาแนงมาแล้ว
ที่เขาบอกภาษาเขมรเด้อ
ภาษาเขมรเด้อ เพิ่นก็ฟังบ่ออกปานใดดอก มันก็บ่ออกปานใด บ่ออกเลย
ออกเป็นบางคำ พี่ พี่
ข้างในก็มี
อุ้ย แตก อุ้ย มันอยู่
ติดฮากไม้
ติดฮากไม้
ต้นขะยอมตัวนี้
สิออกมาเป็นสายเลย
อย่างเดียวนี่เป็น 10 เลยครับ
กำลังหลุดหัวขึ้นพ้อง
กำลังหลุดหัว มีคนหนึ่งเด้อครับ เพิ่นมักๆ คำว่าหลุดหัว พันนีมีนัก บ้านเราอยู่จังหวัดแพร่
อุ้ยไหนโอ้โห
อุ้ยน่ะ เป็นสาย
ไข่
โอ้ย กำลังเก็บกันตัวนี้ เตะฟงลงเลย ขาวพูดตัวนี้มาพูด เป็นสายเลยพี่น้อง
เป็นสายเลย
ฟุกแล้วครับ มื้อนี้ฟุก สิได้ครับว่าฟุก สิต้องว่าโคตรฟุกเลยครับมื้อนี้
อุ้ย ไข่ใหญ่แท้ตัวนั้นแม่ ไข่ใหญ่พี่น้อง
หัวเถียว
โอ้ย
เจ้าของกำลังสิรับประทาน
เขารับแล้ว
เป็นสายเลย ภาษาสวยเหมือนภาษาเขมร มองเดียว มองเดียวคุ้มเลย ยังมีอีก
พูด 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 ป๊าด ตัวนั้นเนี่ย เดี๋ยวสิเปิดพี่น้องเบิ่งเด้อ
เปิด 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 นี่แหละ ระวังเหยียบเห็ดเด้อ
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
ของเขารับประทานไปเลยน้อยๆ นะ
คันบ่ายนี่โพเลยเด้อ ให้มาเด้อพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
หากไม้ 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 ฟังออกบ่เนาะพี่น้อง
ตาตรงนี้
นี่มาเป็นสายเลยนะ
ฟ้าวก่อนพี่น้อง ฟ้าวก่อน
มาแล้วพี่น้อง ตอนนี้คนเริ่มมาหลายแล้วเด้อครับ
เฮ็ดนาเหล
เห็ดหลายดอกอยู่บ่เก็บเอา
เอา เฮ็ดนาเหล
ก็มองบ่ได้แล้วแหละ โอ้ ของก็จะเต็มเลยปะจองมาที่นี่
เฮ็ดนี่ต้องสิออกเป็นหมู่
แม่น เห็นเป็นหมู่เลย
เออนี่
บ่ได้เก็บ
มดกัด
มดคันๆ มดกะหลายหลาย ละโงกคนหนึ่งแต่แม่นเขาปอดเลยนะ
ปอดหัวนี่งามแฮง หลายนะ
มันกำลังขึ้น โอ้ย ละโงกหมู่นี่ 10 กว่าดอกเลยพี่น้อง 10 กว่าไข่เลย นี่
เขากำลังดัน
ไข่
ละโงกขาว
ละโงกขาวทั้งล้วนๆเลย ป่านี้เป็นแต่ละโงกขาว อู้ มดไหม เอามดตัวดำๆมาเนาะ
มดคันดำ ดอกงาม
มด เจอเห็ดไข่แล้วเด้อครับ
แมงแทะ พี่น้อง จูมงาม
เอาไว้ให้จูมหน่อยนะครับ มัน เอ้ย เอาดอกเดียวพอ หลายดอกนะ หน้าแหล่พี่น้อง แหล่นี่มีหลายชนิดเลยครับ เป็นตะโพเห็ดละโงกจักหมู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย แต่เห็ดเผิ้งเมื่อวานเฮาก็เห็นหมู่เดียวเนาะ เห็ดเผิ้งเขาเนาะ มามื้อนี้บ่ทันเห็นเลยครับ เห็นแต่พวกเห็ดลังเล เห็ดนั่นแหละ เห็ดแดง ป่านี่เป็นแต่เห็ดละโงกออกดีเด้อพี่น้อง เบิ่งตามสภาพพื้นป่าแล้ว เห็ดไข่ดอกงามเลยครับ
งามครับ บายกับบ้าน
เสียงนกฮ้อง นกเขากัด มดตัวดำๆ หลายหลายพี่น้อง กัด เออ ยาว อุ้ย กระบอกคือไง จุ่มเลย กำลังขึ้น
โอ้ย ละโงกละแม่ หมู่หนึ่งนั่นน่ะ ปาด
บ่พอเลย
คนหมาน
ขอมือเดียว
เห็ดไข่ ท่านนี้คือเก็บแต่เห็ดไข่ เห็ดเขางามตัวนี่แม่
ได้เห็ดไข่หลาย
อันนี้เห็ดอีหยังนี่
ออกแต่เห็ดไข่ ออกจากป่าเห็ดไข่บ่ได้เลยนะ
อันนี้บ่แม่นเห็ดไข่เด้
เห็ดหยังอะ
เห็ดกอเขียว
เห็ดกะแป้งเขียวบ่
กะแป้งเขียว อันนี้เห็ดไข่ พากันไปป่าเลย
มองใหญ่ๆ เลยนะ
จูเห็ดหน้างัวเด้อพี่น้อง จูมงามก็เลยเอา
เชื้อยังเต็มอยู่
ชื่อเห็ด
แปลงพี่น้อง เก็บเห็ดแดงกันพี่น้อง ดอกงามๆ เลยเนาะ อีก เอานี่ เป็นหมู่เป็นหมู่เลย
ตรงนี้
ผู้ใดเห็น นั่งนั่งพูด
ไม่มีสัญญาณ GPS
ทำไมต้องถ่ายรูปด้วย เออ ฮะ
ได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ได้เห็ดทรงยี่ห้อยี่ห้ออยู่ครับมื้อนี้
เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
มื้อนี้
ละโงกหมู่เดียว
แจ็คพอต
คอหลอเลย แล้วก็พ้อเห็ดแนวอื่นแบบป่าปลายเด้อครับ
เห็ดรวมเห็ดหยังค่ะพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดแดง
ป่าที่บ่เคยมาพี่น้อง มันก็บ่ค่อยอยากกล้าย่างปานใดเนาะ เขาก็ย้านหลง
จ้ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม
ละโงกไข่ใหญ่ค่ะ
ช่วงนี้ก็ได้แกงบักใหญ่หนึ่งไปแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับผม ขอบคุณที่กดติดตามช่องให้ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป